ทางบ้านเห็นไหม เขาบอกว่า เราเวลาเราทำวิจัยพูดถึงประชากรกลุ่มตัวอย่างครูไม่พูดถึงนะ แต่กำลังพูดถึงตัวนี้ค่ะ เวลาที่เราทำวิจัยอะค่ะ มันจะเก็บข้อมูลอยู่สองลักษณะ อันแรกก็คือเก็บจากประชากร ทั้งหมดใช่ไหมคะ กับอันแรกอันที่สองคือเก็บจากกลุ่มตัวอย่าง ทีนี้ในงานวิจัยส่วนใหญ่อะค่ะของเราเนี่ยเราเก็บข้อมูลกับกลุ่มตัวอย่าง เราไม่ค่อยได้เก็บจากประชากรหรอก เพราะว่าอะไรประชากรเนี่ยบางทีมันเยอะแล้วมันก็สิ้นเปลืองเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานคนอาจจะอยู่ สาธารณสุขชุม บางคนอยู่ที่อะไรนะอนามัยใช่ไหมเขาเรียกอนามัยแหละเนาะรพสตเนาะบางคนก็อยู่ที่โรงพยาบาลก็อยู่แตกต่างกันเนาะเวลาที่เราเก็บข้อมูลคนป่วยอะไรต่างๆค่ะหรือกลุ่มตัวอย่างของเราก็เก็บจากกลุ่มตัวอย่าง ข้อมูลที่เก็บจากกลุ่มตัวอย่างเราเรียกว่าค่าสถิติ ข้อมูลที่เก็บจากประชากร ถ้าเราเก็บได้ทั้งหมดเราเรียกว่าค่าพารามิเตอร์โอเคไหมคะทีนี้สถิติเนี่ยมันจะมีอยู่2ตัวหลัก อันแรกก็คือสถิติบรรยายเห็นไหมกับสถิติอ้างอิง สถิติบรรยายนะคะ อาจจะเป็นสถิติที่เก็บจากประชากรทั้งหมดก็ได้ หรือจะเก็บจากกลุ่มตัวอย่างก็ได้ ทั้งสองอย่างเนี่ยก็คือโดยนัยยะของคำว่าสถิติบรรยายก็คือเก็บข้อมูลกับกลุ่มไหนก็บรรยายลักษณะของกลุ่มนั้น ไม่ได้อ้างอิงไปกลุ่มอื่น เช่นถ้าครูเก็บกับกลุ่มตัวอย่าง10คน ก็สรุปผลแล้วก็บรรยายลักษณะของกลุ่มตัวอย่าง10คนนั้นเท่านั้นเข้าใจไหมหรือถ้าเกิดเราไปเก็บจากประชากรทั้งหมด เราก็บรรยายลักษณะของประชากรทั้งหมด ก็ถือว่าเป็นสถิติบรรยาย ทีนี้ข้อมูลที่เก็บจากกลุ่มตัวอย่างเราเรียกว่าค่าสถิติโอเคไหมถ้าเป็นข้อมูลที่เก็บจากประชากรทั้งหมดเราเรียกว่าค่าพารามิเตอร์แค่นี้เองนะคะ ทีนี้กรณีมันมีอีกกรณีหนึ่งอย่างที่บอกไงว่างานของพวกเราอะค่ะ เราเก็บกับกลุ่มตัวอย่าง แต่เราพยายามจะสรุปไปยังประชากร กรณีแบบนี้สถิติตัวที่เราจะสามารถจะสรุปได้เราต้องทำการทดสอบ ตัวที่เราทดสอบคือสมมติฐานเข้าใจไหมคะเราก็เลยเรียกตระกูลนี้ว่าเป็นสถิติอ้างอิง หรือบางทีเราได้ยินคำว่าสถิติทดสอบอะโอเคไหม วันนี้ครูสโคปให้ดูก่อนนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีคนถามว่าสถิติบรรยายคืออะไร ก็คือเป็นสถิติที่ทำไมคะบรรยายลักษณะของกลุ่มตัวอย่างหรือประชากรที่เราเก็บมานะคะ แต่ถ้าเป็นสถิติอ้างอิงก็คือเก็บข้อมูลกับกลุ่มตัวอย่าง แต่ต้องการสรุปผลนี้อ้างอิงไปยังประชากร นะคะ ต่างกันนะ ทีนี้ต่อนะคะ ทีนี้เวลาเราเก็บข้อมูลนะคะอันนี้เราก็ต้องรู้นิดนึงนะคะ มันจะมีไม่กี่ตัว มันมีเรื่องของค่าเฉลี่ย เห็นไหมคะ สถิติที่เราพูดถึงกันเนี่ยนะที่เราเรียนกันทั้งหมดเนี่ยแล้วก็มีความแปรปรวน รู้จักความแปรปรวนไหมความแปรปรวนโดยนัยยะมันก็คือจริงๆความแปรปรวนกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะโดยนัยยะมันก็เป็น concept เดียวกันนั่นแหละนะคะก็คือมันวัดค่าการกระจาย มันบอกการกระจายของข้อมูลที่เราเก็บมานะคะ แต่ว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือ ถ้ายกกำลังสองมันก็คือความแปรปรวน โอเคไหมอ่ะทีนี้ค่าเฉลี่ยถ้าเก็บจากกลุ่มตัวอย่างเราเรียกว่า x bar เห็นไหมถ้าเป็นความแปรปรวนเราก็เรียกว่า s กำลังสองหรือ sd กำลังสองเราเจอกันบ่อยใช่ไหมไอตัวส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมันคือ sd นั่นเองนะคะ จะเรียก s หรือ sd ก็ได้ครูสอนพื้นฐานไปไหมไม่นะค่อยๆเล่าเรื่องไปแล้วกันเนาะถ้าเป็นเก็บจากค่าสถิติสำหรับการที่เราเก็บจากกลุ่มตัวอย่าง เราก็เรียกว่าค่าความสัมพันธ์เห็นไหมถ้าเป็นกรณีความสัมพันธ์หรือสหสัมพันธ์เราก็เรียกว่าตัว R สัญลักษณ์จำไว้ให้ดีนะเนี่ยเราทำวิจัยกันทุกเรื่องอะค่ะมันเกี่ยวข้องกับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราจะเปรียบเทียบค่าสถิติ หรือเราจะเปรียบค่าเฉลี่ย หรือเราจะเปรียบเทียบการกระจาย หรือเราจะศึกษาความสัมพันธ์นะคะ แต่ส่วนใหญ่พวกเราถ้าเป็นตระกูล T-test เห็นไหม ANOVA เราก็เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยนะคะจริงๆมันรวมไปถึงอีกตัวหนึ่งเนาะแต่ว่าไม่มีในนี้ก็คือจริงๆมันคือสัดส่วนอีกอันหนึ่งอะสัดส่วนก็ใช้สัญลักษณ์ว่า tau รู้จักตัว tau ไหมสัดส่วนอ่ะครูเพิ่มตารางให้นิดนึงในนี้ไม่มีเพิ่มเป็นตารางสุดท้ายไว้นะคะตัวนี้จะใช้ตัว P เดี๋ยวนี้ก็ได้นะคะ จะได้ไม่เสียเวลาจะใช้ P เล็กนะคะ แล้วส่วนตัวนี้จะใช้ตัวรู้จักตัวพายไหมพายที่มันมีสองขีดเออแต่ว่าอันนี้จะมีขีดเดียวเขาอ่านว่า tau เหมือนตัว T อ่ะเหมือนตัว T ที่เป็นตัวเขียนนะคะ อันนั้นแหละคือค่าสัดส่วน ตรงนี้ก็จะเป็นพายอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น p ตัวเล็กโอเคไหมเพิ่มเข้าไปนะคะ เราก็จะหน้าที่ของเราก็คือจำสัญลักษณ์ ทีนี้เวลาที่เราเมื่อกี้บอกแล้วค่าพารามิเตอร์อาจจะเก็บจากประชากรทั้งหมด ค่าสถิติก็เก็บจากกลุ่มตัวอย่าง แต่ถ้าเกิดสรุปอ้างอิงจากค่าสถิติไปยังประชากรก็ใช้ค่าพารามิเตอร์ งานของพวกเราส่วนใหญ่มีใครใช้สถิติบรรยายไหม มีไหมไม่มีเหตุผลก็เพราะว่าทำไมคะ เราทำวิจัยกับกลุ่มตัวอย่าง แต่เราพยายามจะสรุปอ้างอิงไปยังประชากร เราก็เลยไม่ค่อยมีใครใช้สถิติบรรยาย ทีนี้เมื่อกี้บอกไปตอนต้นแล้วว่าพื้นฐานของความรู้อะค่ะ เราต้องพูดถึงอะไรคะ เครื่องมือที่เราเก็บมา เราต้องบอกได้เลยว่าพอเราสร้างมาปุ๊บเนี่ยเครื่องมือที่เราเก็บหรือข้อมูลหรือแบบสอบถามที่เราเก็บเนี่ยข้อมูลเนี่ยมันอยู่ในมาตราวัดระดับไหนนะคะ4ระดับอันนี้ก็ต้องจำให้ขึ้นใจเลย1ก็คืออะไรคะ nominal scale นะคะ อันนี้ก็คือต่างกันแต่เพียงชื่อไม่ได้บอกปริมาณความมากน้อย ข้อมูลพวกนี้นะคะ ก็อย่างเช่นเพศเราถามเนาะหมู่บ้านบางทีเก็บไหมอยู่หมู่1หมู่2หมู่3หมู่4เก็บใช่ไหมคะ อาชีพเห็นไหมคะเนี่ยพวกนี้ถือว่าเป็นนามบัญญัติ มันไม่ได้บอกปริมาณความมากน้อย มันต่างกันแต่เพียงชื่อนะคะ อาชีพก็ได้ ศาสนาเกี่ยวไหม เกี่ยว ทีนี้บางคนถามบอกอาจารย์คะเวลาหนูสร้างแบบสอบถามอะหนูจะเก็บอะไรบ้างอะหนูจะต้องถามข้อมูลส่วนบุคคลอะไรบ้าง จะต้องมีรายได้ มีอาชีพ มีระดับการศึกษา มีอะไรอย่างนี้ไหม คำตอบก็คือ ก็ถามว่าเราเอาไปใช้ไหมล่ะ เออ ถ้าเราไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องถาม เพราะนึกออกไหมว่าถ้าเราเก็บไปหมดเลยอะโดยที่เราไม่ได้เอามาใช้อะไรเลยอะค่ะ แบบสอบถามมันอาจจะมีข้อคำถามเยอะไป คนตอบก็อาจจะเบื่อได้ เพราะฉะนั้นก็เอาตัวที่เราใช้จริง ๆ ถ้าเราบอกว่า เออ เราต้องการเปรียบเทียบระหว่างเพศด้วยนะ ชายกับหญิง เราก็เอามาใส่นะคะ จะดูว่าอาชีพต่างกันเนี่ย มันมีผลต่อการวิจัยของเราไหมเราก็ถาม แต่คำถามพวกนี้นะคะข้อมูลพวกนี้มันอยู่ในระดับนามบัญญัติเท่านั้น โอเคนะอันที่สองก็คือ ordinal scale ตัวนี้อะไรคะ ลักษณะของมันก็คือ มันบอกปริมาณความมากน้อยกว่ากัน เมื่อกี้อาชีพก็คือเกษตรกรอันนี้ใช่ไหมคะ แต่ตัวที่มันบอกปริมาณความมากน้อยได้เช่นอะไร ระดับการศึกษา เห็นไหมคะป.1 ป.2 ป.3 หรือมัธยมประถมอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ ลองยกตัวอย่างสิที่มันเป็น ordinal มันเรียงลำดับได้ระดับการศึกษาแล้วมีอะไรอีกอายกตัวอย่างมาไทย อะไรอีกคะ
กวด
เออ การประกวด บางทีเราไปเป็นกรรมการประกวด ตัดสินอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วให้เขาทำโครงการหรืออะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปตัดสินอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเป็นมาตราเรียงอันดับนะคะ หรือแม้แต่เงินรายได้อะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ถามว่ารายได้ที่แท้จริงของเขาเนี่ยคือเท่าไหร่อะเราไม่ได้ให้เขากรอกอะหนูเอามาจัดนะไหมคะต่ำกว่า10,000ต่ำกว่า5,000เห็นไหม5,000ถึง1 5,001ถึง10,000 11,000ถึง15,000อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นมาตราเรียงอันดับ แต่ถ้าเราบอกว่า รายได้ต่อเดือน ถ้าเราเขียนแล้วให้เขากรอกอย่างเงี้ย รายได้ต่อเดือน แล้วก็จุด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 บาท อันนี้ไม่ใช่เรียงอันดับนะ เข้าใจปะอันนี้จะเป็นอะไรคะ นี่จะเข้ามาสู่อันนี้เลย เพราะอะไร ถ้าเป็น ratio คือมีศูนย์แท้ บอกปริมาณความมากน้อยได้ช่วงห่างเท่ากัน แต่ที่สำคัญคือมีศูนย์แท้จำไว้นะคำว่าศูนย์แท้คืออะไร ศูนย์แท้ก็คือมันเป็นศูนย์จริงๆอ่ะ เวลาเราบอกว่าศูนย์มันคือไม่มีไงนัยยะของคำว่าศูนย์คือไม่มี เพราะฉะนั้นคำว่าศูนย์จริง ๆ ก็คือศูนย์แท้เนี่ย ถ้ามีเงินในกระเป๋าอยู่0 บาทอะค่ะ มันก็คืออะไร ไม่มีตังเลยไม่มีเงินอยู่ในกระเป๋า แต่ถ้าเกิดว่ามาตราก่อนหน้านี้ก็คือช่วงเนี่ยช่วงคืออะไร ก็คือระยะห่างมันเท่ากันนะ มันบอกปริมาณความมากน้อยกันนะ แต่มันไม่มีศูนย์แท้คำว่าไม่มีศูนย์แท้คือศูนย์ไม่ได้เป็นศูนย์จริง ๆ ศูนย์เป็นแค่ศูนย์สมมุติ เขาชอบยกตัวอย่างกันคะแนนจากการสอบอะไรเงี้ยค่ะ หรือแม้แต่ความพึงพอใจอะถ้าเขาตอบเราว่าเราบอกว่า5 4 3 2 1แล้ววัดเป็น rating scale ใช่ไหมถ้าเขาบอกเขาพึงพอใจเป็นศูนย์ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่พึงพอใจหรอกมันอาจจะมีอยู่นิดหน่อยเพียงแต่เรากำหนดให้มันเป็นศูนย์เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราเข้าใจแล้ว แต่จะบอกว่าข้อมูลทั่ว ๆ ไปที่เราเก็บด้วยเครื่องมือเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ใน interval กับ ratio เข้าใจนะเพราะฉะนั้นพอ interval กับ ratio เราถือว่าอยู่ในมาตราอ่ะรวมกันไปเลยนะคะ ข้อมูลทีนี้ทำไมต้องรู้ล่ะ ต้องรู้เพราะมันจะไปเชื่อมโยงกับสถิติไงนะคะ ถ้าเป็น nominal เนี่ย จริงๆ มันจะต้องแบ่งออกมาเป็น 2 เป็น 3 อย่างอาชีพมันแบ่งได้มากกว่า 2 เห็นไหมคะ แต่ถ้าเป็นเพศมันก็แบ่งได้แค่ 1 กับ 2 นะคะ หมู่บ้านก็ได้มากกว่า2เนี่ยทีนี้ทำไมต้องรู้ รู้เพราะว่าถ้าเป็นพวกเนี้ยนามบัญญัติเนี่ยค่ะ มันหาได้แค่ความถี่ กับอะไรคะ ร้อยละ หาค่าเฉลี่ยได้ไหม ไม่ได้นะคะ ordinal ก็เหมือนกัน ก็หาได้แค่ความถี่ใช่ไหมมีจำนวนคนที่มีรายได้ต่ำกว่า 5,000 บาท ในหมู่บ้านที่เราทำงานอยู่เนี่ยกี่คน นะคะ มีระดับการศึกษาเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความถี่กับร้อยละเหมือนกันถ้าเป็น ordinal นะคะ โอเคถ้าเป็น interval กับ ratio ตัวนี้ก็คือหาค่าเฉลี่ยได้ส่วนมาตรฐานได้นะคะ อันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นเอาไปทบทวนนะ จริงๆ เดี๋ยวเอกสารอีกอันหนึ่งที่เป็นสีน้ำเงินที่ครูทำไว้อะค่ะ อันนั้นอ่ะก็จะมีรายละเอียดของข้อมูลพวกนี้อีกทีหนึ่งหนูไปทบทวนได้นะคะอ่ะทีนี้ ผ่านนะคะเวลาเราทำเนี่ยไอตัวที่มันเป็น nominal ทั้งหลายเมื่อกี้นะคะ ไม่ใช่ nominal interval กับ ratio เนี่ย มันอาจจะเป็นตัวแปรที่เรียกว่าตัวแปร ต่อเนื่อง มันพอมันต่อเนื่องที่เมื่อกี้ที่เราบอกกันแล้วว่า มันคุยกันเรื่องของใช้สถิติได้ทุกตัวเนาะหาค่าเฉลี่ยร้อยละอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ครูผ่านเนาะทีนี้ เยอะไปหมดเลยอ่ะ สถิติในนี้นะคะ บางตำราอาจจะใช้คำว่าสถิติพื้นฐานกับสถิติในการทดสอบสมมติฐาน ตัวนี้เป็นที่เข้าใจกันก่อนนะ ก็คือสถิติพื้นฐานก็คือสถิติอะไรคะ บรรยายนั่นเอง กับสถิติในการทดสอบสมมติฐานก็คือสถิติ อ้างอิง เขาจะเรียกยังไงก็แล้วแต่เขาแต่เราต้องเข้าใจนัยยะนี้นะคะ โอเคไหมคะ สถิติบรรยายเช่น ความถี่ร้อยละ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานใช่ไหมคะ การกระจาย จริงๆเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้ค่ะ สหสัมพันธ์ บางคนบอกอาจารย์สหสัมพันธ์มันเป็น สถิติอ้างอิงไหม ถ้าเราเก็บมาแล้วเราบรรยายแค่กับกลุ่มตัวอย่างที่เราเก็บอะค่ะมันก็ถือว่าเป็นสถิติบรรยาย เพราะฉะนั้นตระกูลของสถิติพื้นฐานก็จะมีเนี่ยค่ะความถี่ร้อยละมันคู่กันอยู่แล้วเนาะมีวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางรู้จักไหม แนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางคืออะไร มันก็เหมือนกับห้องเราเนี่ยเราอยากให้ใครเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนั้นเราก็เรียกว่าค่ากลาง เราเรียนตอนเราเรียนคณิตศาสตร์แล้วเนาะแต่ไอ้ค่ากลางก็คือค่าที่เป็นตัวแทนของข้อมูลชุดหนึ่งที่เราเก็บมาทีนี้ค่ากลางเนี่ยมันเราจะติดอยู่กับค่าเฉลี่ย แต่ข้อมูลที่เราเก็บมาเมื่อกี้บอกแล้วว่าบางอันมันหาค่าเฉลี่ยไม่ได้เช่นข้อมูลนามบัญญัติอย่างเงี้ยค่ะ อาชีพ ในหมู่บ้านเราอะค่ะเราจะมาหาค่าเฉลี่ยได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นค่ากลางของข้อมูลที่เป็นอาชีพมันควรจะเป็นอะไร ก็คือ ค่ากลางคือค่าที่เป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนั้นเราก็จะดูจากไหนอะอาชีพของคนส่วนใหญ่ในหมู่บ้านที่เราทำงานอยู่เขาประกอบอาชีพอะไรไอ้คำว่าส่วนใหญ่ นี้แหละนะคะมันคือค่ากลางของข้อมูลชุดนั้นส่วนใหญ่ตัวนี้มันคืออะไรลูก มันก็คือฐานนิยมใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่เราบอกว่ามีความถี่มากที่สุดคิดเป็นร้อยละสูงสุดตัวนั้นเรากำลังพูดถึงอะไรนั่นเองคะฐานนิยมนั่นเองนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งมัธยฐานล่ะ มัธยฐานจะเป็นค่ากลางหรือค่าที่เป็นตัวแทนกรณีที่ ข้อมูลที่เราเก็บมาเป็นเรียงอันดับอะค่ะ เรียงอันดับ หรือลักษณะข้อมูลที่เก็บมาเนี่ยมันเบ้หาฐานนิยมเป็นไหม อ่ะครูยกตัวอย่างละกัน มันไม่จำเข้าเรียนบนความเข้าใจนะมีข้อมูลอยู่7 7 6 5 5 4 3หรือมันอาจจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจหรือมันเป็นอะไรไม่รู้แต่ครูสมมติว่าอันนี้เป็นคะแนนจากการสอบสมมุตินะอ่ะบอกครูซิว่า ฐานนิยมข้อนี้เท่าไหร่คะ ฐานนิยมคือมีความถี่หรือจำนวนที่มันซ้ำมากที่สุดฐานนิยมของข้อนี้คือ มี2ตัว เพราะฉะนั้นฐานนิยมคือ5กับ7มัธยฐาน มัธยฐาน เอาแบบง่ายๆเนาะคือค่าที่อยู่ตรงกลางเมื่อเรียงลำดับจากน้อยไปหามากหรือมากไปหาน้อยก็ได้พอดีตัวเลขนี้มันเรียงอยู่แล้วตัวไหนที่อยู่ตรงกลางคะ ถ้ามันไม่ได้เรียงต้องจัดเรียงนะ อันนี้ก็เป็น5ตัวนี้เนาะแต่ถ้าเกิดมันอยู่ตรงกลางปรากฏมันมีอีกตัวหนึ่งสมมติว่ามัน3ฐานนิยมต้อง มัธยฐานก็ต้องเอา2ตัวนี้มารวมกันแล้วหาร2เรียนตั้งแต่สมัยม.6 แล้วใช่ป่ะ แต่พอมาเรียนสถิติดูมันยากจังเลยนะคะจริงๆมันง่ายมากเลยเรียนบนความเข้าใจนะค่าเฉลี่ยก็ต้องทำไมคะ เอาทุกตัวมารวมกันแล้วหารด้วย 2เอ้ยหารด้วยจำนวนทั้งหมด n ถูกแล้ว ก็เอามารวมกันแล้วก็หารด้วย n มันมีทั้งหมดกี่ตัว2 4 6 8เมื่อกี้ครูยกตัวอย่างแค่7เนาะก็หารด้วย7เนี่ยเห็นไหมแต่จริงๆก็คือให้เรียนเป็นความเข้าใจเพราะเดี๋ยวนี้โปรแกรมทำให้หมดแล้วนะคะ ให้หนูเข้าใจกัน ทีนี้อันนี้เข้าใจแล้วสหสัมพันธ์ก็ต้องพูดถึงอะไรคะ ข้อมูลที่กี่ชุดคะ2ชุด ถูกไหมต้องมีข้อมูล2ชุดของตัวแปรแต่2ตัวตั้งแต่2ตัว เหมือนกับคะแนนวิชาวิจัย กับคะแนนวิชาสถิติ มีความสัมพันธ์กันไหม ไม่รู้ไงยังไม่รู้ แต่เราต้องมีค่าคะแนนของจากคนคนเดียวสมมุตินะคะ แล้วหาว่าคะแนนสถิติเขาได้เท่าไหร่ คะแนนวิจัยเขาได้เท่าไหร่ แล้วมาหาความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เนี่ยเราคุยกันว่า ขอบคุณครับ ความสัมพันธ์ตัวเนี้ย นะคะ มันทำไมคะ มันเป็นสถิติบรรยายหรือเป็นสถิติอ้างอิง เมื่อกี้ครูบอกแล้ว มันเป็นสถิติบรรยายหรือสถิติอ้างอิง บรรยายก็ได้อ้างอิงก็ได้ ต้องถามว่าเรากำลังพูดถึงในกรณีไหน ถ้าเราเก็บข้อมูลเมื่อกี้บอกแล้วว่า วิชาวิจัยกับวิชาสถิติ สมมุตินะ ก็เก็บ30คนแล้วก็สรุปผลแค่30คนก็เป็นไงคะ ก็เป็นสถิติบรรยายก็หาค่าความสัมพันธ์โอเคไหมทีนี้ความสัมพันธ์ที่เราพูดถึงอะค่ะ มันก็จะมี ตั้งแต่มันมีหลายแบบเมื่อกี้ความสัมพันธ์นะคะ ไปถึงแก่นไปเลย เดี๋ยวบางคนมี เดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างงานวิจัย บางคนทำแค่สหสัมพันธ์เองครูเห็นเขาตีพิมพ์ลงไปในวารสารอะไรต่างๆเนาะ ทีนี้สหสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์ตัวเนี้ยค่ะ มันก็มีหลายชื่อขึ้นอยู่กับอะไรอีกคะ ว่าข้อมูลที่เราเก็บมานั้นอะเป็นระดับไหน ถ้าข้อมูลที่เก็บมา2ชุดเหมือนเมื่อกี้เนี่ยค่ะ คะแนนวิชาวิจัยกับคะแนนวิชาสถิติ เป็นข้อมูลระดับไหนคะ nominal ordinal interval หรือ ratio คะแนนก็จะเป็น interval ถ้า interval กับ interval อันนี้ไปอ่านเอาต่อนะ interval หรือ ratio ขึ้นไปอะค่ะนะคะ กับอีกตัวหนึ่งก็เป็น interval ความสัมพันธ์ตัวนี้เรียกว่าสหสัมพันธ์แบบเพียสัน ซึ่งที่เราเล่นกันทั้งหลายนะคะครูเขียนยืดๆไปนะคะ ก็เราจะพูดถึง correlation ตัวนี้ที่เป็นสหสัมพันธ์แบบเพียสันโอเคไหมแต่บางทีมันอาจจะมีตัวอื่น เช่น ไปตัดสินประกวดเนี่ย หมู่บ้านสุขภาพดีทั่วหน้า สมมติเนี้ยเนาะมีทั้งหมด10หมู่บ้าน Professor ไทยกับ Professor เปิ้ลเป็นกรรมการ อยากรู้จังเลยว่าคะแนนที่กรรมการสองคนน่ะ ให้อ่ะเราถ้าเราเอาตัวคะแนนมาเนี่ย เราก็หาความสัมพันธ์แบบเพียสันนึกออกนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา ไม่เอาตัวคะแนน เอาลำดับที่ที่เขาให้ ไทยก็บอกใน10หมู่บ้านเนี่ย อันเนี้ยหมู่บ้านเนี้ยได้ที่1ที่2ที่3ครูดูแค่ลำดับที่นึกออกไหมเออเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ครูเก็บมาเป็นอะไรคะ ข้อมูลที่เราเก็บก็จะเป็น ordinal เพราะฉะนั้นถ้าตัวหนึ่งเป็น ordinal อีกตัวหนึ่งก็เป็น ordinal เอาเฉพาะตัวสำคัญนะ ordinal ตัวนี้จะใช้ Spearman rank ที่มันไม่พอเขียนอ่ะ Spearman rank โอเคไหมคะ สัญลักษณ์เราจะใช้ตัวนี้ก็จะใช้R ธรรมดา แต่ถ้าอันนี้เขาจะใช้ RS Spearman เพราะนั้นเผื่อมีใครสนใจการจัดลำดับก็ไปหาค่าความสัมพันธ์ได้ โอเคนะอ่ะทีนี้อีกลักษณะหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของสัดส่วนเรื่องของอะไรต่างๆ อยากรู้จังเลยว่าเห็นไหมหมู่บ้านเราอ่ะมีคนเป็นมะเร็งปอดหลายคน เราอยากรู้จังเลยว่าคนที่สูบบุหรี่กับการเป็นมะเร็งปอดอะค่ะ มันมีความสัมพันธ์กันไหม การเป็นมะเร็งปอดเป็นข้อมูลระดับไหนคะ เออ เป็นไม่เป็นมันเป็นอะไร เป็น nominal ถูกไหมเป็น nominal นะคะ nominal scale โทษทีเขียนผิด Nominal กับเป็นไม่เป็นนะเป็นกับสูบกับไม่สูบก็เป็น nominal อันนี้หาแบบอะไรคะภาษานั้นเขาบอกว่าฟรีสหสัมพันธ์ฟรีแบ่งได้แค่สองแต่ถ้าเกิดมันมากกว่าสองมันไม่ใช่แค่สูบบุหรี่หรืออะไรเงี้ยนะคะ มันอาจจะมีหนึ่งสองสามนะคะ สมมุติเนาะก็คือมันเป็นนามบัญญัติเหมือนกันทั้งคู่นะคะ มันอาจจะกลายเป็น chi square ซึ่งเราเจอเยอะใช่ไหมในงานวิจัยนะคะ เห็นไหมนี่แค่เรื่องของความสัมพันธ์